สวัสดีจ้าพี่น้อง สุผู้สุคนนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ยายออกสื่อจ้า ครั้งแรก บ่มีเมนูอาหารมาเฮ็ดอันสู่อันพี่น้องเบิ่งเด้อมื้อนี้ แต่ยายสิมากิน กินสู่พี่น้องอันเบิ่ง <laughs> มากินนำกันเด้อจ้า ชวนพี่น้องมากินอันเมี่ยงปลาจ้า เมี่ยงปลา เมี่ยงปลากะพงพี่น้อง เนี่ย โตหนึ่งโตบักใหญ่ กินผู้เดียว พ่อบ้านบ่กินนำคือเก่าเลยจ้า นี่ ผักหญ้าหลายคักพี่น้องมื้อนี้ น้ำจิ้มก็สูตรเดิม น้ำจิ้มอันหมากถั่วคือเก่าอันล่ะพี่น้อง เนี่ย แซ่บ อ่ะ มา ลงมือกันเลยจ้า เริ่มต้นผักสลัดพี่น้อง อันยายไปได้อันผักสลัดอันมา เนี่ย ก็เลยคิดอยากกินอันเนาะ ก็เลยว่า เออ อยากมีปลานิลนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าปลานิลอยู่นี่ส่วนมากมันสิมีแต่แช่แข็งเนาะ แช่เย็น มันสิมีความคาวขึ้นจักหน่อย แล้วก็อันแบบถ้าว่ามีปลา อันปลากะพงนี่มันก็สิสดๆเนาะจ้ะ ก็ไคแน่อยู่ ว่ากำลังฮ้อนๆห่วยๆเลยพี่น้อง เนี่ย ใส่มือเด้พี่น้อง กินเนาะ บ่กินกับมือมันก็บ่แม่นแหละ อันกินเมี่ยงปลานี่จ้ะ ขนมเส้นจ้ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า มากินนำเป็นหมู่ยายแน่นี่ ยายกินผู้เดียว คันมีหมู่กินก็สิแซ่บอยู่เด้นี่ เข้ามาทักทายยายแน่เด้อจ้า มื้อนี้ยายออกสื่อ <laughs> ครั้งแรกจ้า อยากอายจักหน่อยอยู่ เพราะว่าบ่ทันได้กล้าปานใด บ่ค่อยกล้าออกกล้องปานใดนะ มาจ้า มากินนำกันเด้อจ้า คำใหญ่ๆ มุมเร็วบัดนี้ ปลาสดคักพี่น้อง หวาน ขนมจีน บ่มีหมู่กิน มาชวนพี่น้องกินนำกันนี่แหล้วบัดทีนี้ ยายบ่มีหมู่ ยายกินผู้เดียวจ้า หมดผักใส่ ผักก็มีผักสลัดพี่น้องผักสลัดผักอัน แล้วก็ผักชี สาระแหน่จ้าแล้วก็อัน ผักหอมพี่น้องผักหอมบ้านเฮา เนี่ย นานๆสิพ่อ จักเทียโอ้ย หอมคักหอมคือผักหอมบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง อันปกติบ่ค่อยพอดอกมีแต่ต้นใหญ่ๆก็เนี่ย คุย คุยคุยคุยพี่น้องคุยคำใหญ่ๆเนาะอย่าว่ากันเด้อจ้า หอนๆเลยพี่น้อง เฮ็ดแล้วยายก็กินเลย กินหอนๆมันก็สิแซ่บเนาะจ้า กินนำกันเด้อจ้า พ่อบ้านเราบ่กินน้ำ เราบ่มักกินปลาเด้พ่อใหญ่นี่ แต่ว่าขันย่าง ดีๆแห้งๆเราก็สิกินอยู่ ขันกลับไปบ้านเฮาอันก็สิกินแน่อยู่อันปลาอันนิ่นสดๆนั่นเราสิกินอยู่ น้องชายเราอัน น้องชายอัน อยู่เมืองไทยย่างให้กินกินอยู่จังสันเป็นจังสีบ่เอา บ่กิน แซ่บพี่น้องแซ่บ มีหมูกินก็สิแซ่บกว่านี้อยู่จ้ะ กินนำกันด้วยจ้า แวะมากินนำกันจ้าแซ่บๆนี่ กินน้ำคุยน้ำเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อคุย มาเมามอยน้ำยายแน่ ยายอยากมีหมู่ เก็บตัวมา2 เดือน3 เดือนแล้วพี่น้อง โอ้ย อ้วน <laughs> 3 เดือนน้ำหนักขึ้น6 โลพี่น้องเบิงอ้วนคักช่วงนี้ ไปเฮ็ดงานจักสิเฮ็ดรอดบ่ยามใดบุจักสิได้เฮ็ดงาน น่าจะอีกเดือนหนึงพุ่นล่ะพี่น้องจังสิได้เฮ็ด แซ่บ แซ่บอีหลี กินอวด พ่อบ้าน เรากับอาหารเรากับ อันเฮ็ดอันหมูผัดสมุนไพรให้เล่าพี่น้อง มักเถอะดอกจังสัน จังสีบ่ปานใดบ่เอา กินอยู่คันปลาห่อนๆ อัน แต่ว่าบ่กินดุ โดนเราก็สิอยากซิมจักหน่อยจังซี่ คำใหญ่ๆพี่น้อง ผักหลายคักเบิ่งมันฮ้อนเลยพี่น้อง งามคัก ยายเอาย่างกับหม้ออัน ทอดไร้น้ำมันนั่นล่ะพี่น้อง พอดีเลย เผยโฉมจ้ะพี่น้องมาเลย กินปลาเพื่อสุขภาพ กินผักเพื่อสุขภาพเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ บ่ได้เฮ็ดหยัง ยายก็เฮ็ดแต่แนวกินเฮ็ดกับข้าวทันแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย บ่มีเวียกเบื่อไปไสมาไสก็บ่ได้เนาะ แซ่บคักแซ่บแน่ คำใหญ่ๆ น้ำจิ้ม เผ็ดๆ บ่เผ็ดแห้งดอกพี่น้อง ก็พอกินนี่แหละจ้ะ หวดเข้าไป โมมคำใหญ่ๆ อยากอายกินเด้ มากินออกกล้องแต่ละเทื่อนี่เนาะพี่น้อง ก็อายอยู่เด้ เห็นหมู่เพิ่นกินนั่นก็เป็นตาแซ่บ เอากันนะว่าซั่นดอกจักมื้อ เนี่ยจ้ะ แซ่บหลาย คำใหญ่ๆ โอเคเนาะจ้า อันยายก็คือสิบ่นั่งกินจนอิ่มพุ้นดอกเนาะจ้าเนาะ ให้มากินอัน เอิ้นพี่น้องมากินเป็นหมู่ซื่อๆจ้ะ แล้วก็ยายก็สิขอโตไปสะก่อนนะจ้ะ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งดนๆแล้วสิเบื่อ ยายก็บ่อันนี้ปานใด เผ็ดใช้ได้อยู่เด้ โอเคเนาะจ้า สำหรับอันมื้อนี้ยายก็ขอฝากคลิปอันกินเมี่ยงปลาเผาของยายไว้นำพี่นำน้องแหน่เด้อจ้า คันมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดซับสไครบ์ให้ยายแหน่จ้า สำหรับมื้อนี้ยายขอโตไปก่อนนะจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า Close for me, darling, please.